ปลาตัวอะไรอ่ะ ปลาตัวสีดำตัวอะไรอ่ะ ตัวสีดำคือตัวอะไรอ่ะ
หืม
ปลาตัวสีดำตัวอะไรอ่ะ
ปลาตัวสีดำปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอะคะลูก
ไม่รู้เอ้ยตัวอะไร
ปลาเยอะไหมคะ
อุ้ยอันตัวสี
<laughs> หมดหรือยังคะ
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ปลาที่บ้านก่อน
เก็บไว้ไปตรงไหนอะคะลูกหมดแล้ว มาทำมาหน่อย มาขา ทำมายิ้มให้คุณแม่หน่อย มามา มามาเอ้ย มาขึ้นมาเร็วขึ้นมา